บึงบอระเพ็ด
โอ้ ตอนนี้มาอยู่ที่บึงบอระเพ็ด
ป้ายสูงๆอ่ะป้ายสูงๆอ่ะ
โอ
สวัสดีครับพี่
้ บึงบอระเพ็ด
ดูป้ายด้วยดูป้ายสูงๆ Welcome
ว้าว ยินดีต้อนรับ
เลี้ยวซ้าย แล้วปลายทางจะอยู่ทางขวามือของคุณ
โอ้ my god
มีจระเข้เพียบเลย มีจระเข้โยคะด้วย
เข้าสู่นักท่องเที่ยว
รถกาแฟแก้วใหญ่เลย มีจระเข้ด้วย
โอ้
ไม่มีเด็กสองคน
เลี้ยวซ้าย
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 เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายถึงไหน้
โอ นั่นไง
โอ้ยเป็นลูกเรือ
เรือ ดูเป็นบ้านแต่มันไม่ใช่บ้านมันคือเรือ หลายล้านเลยมั้งพันล้าน ไม่ถึงไม่ถึง
ว้าว
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวาเดี๋ยวดูก่อนพ่อดูก่อนตรงไหนมีรถจอด
เลี้ยวขวา โว้ ว
เลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาเหรอ
คนฝรั่งเขาก็มาด้วย
มีฝรั่งด้วย
หลงรักบึงบอระเพ็ด รักนี้ไม่มีขน คำคมบาดใจกางเกงในบาดเจ็บ
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย้
โอ
เลี้ยวขวาแล้ว
มันเขาทางคล้ายๆ ที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวมาชมได้ค่ะ
อ่ะตั๋วเข้าชมนะ ของผู้ใหญ่ราคา สี่สิบเก้าบาทใช่ไหม
ใช่แล้ว
ของเด็กราคา
ของเด็กราคาสิบเก้าบาท ว้าว หืมตัวเมื่อกี้เหรอ
ใช่
ปลา
ปลาขี้ตังเบ็ด
ขี้ตังเบ็ดอ่ะปลาขี้ตัง
มาดูปลาดู
แล้วตัวนี้ไม่มีพ่อ ตัวนี้ไม่มี
ภาพเรืองแสงหรือเปล่า
ใช่แล้ว นี่อ่ะน่าจะเป็นตัวนี้มันยังไม่โต
ครับ อ๋อมันยังไม่โตมันยังไม่โต
แต่ตัวนี้โตแล้ว
ไหนๆไปดูไปดู การแสดงจระเข้หวาดเสียว
เขาหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
บัตรดูจระเข้นะครับของผู้ใหญ่ราคาเท่าไหร่
ของผู้ใหญ่ละค่ะ สามสิบ
สามสิบบาทของเด็กราคายี่สิบบาท
ยี่สิบ